สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูห้องใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ IDEO Rama9 Asoke นะครับ ก็เป็นโครงการใหญ่ของทางอนันดานะ แล้วก็ทางทีม WHYIBUY เราเนี่ยได้รับเกียรติมาให้ช่วยตกแต่งห้องตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นห้องตัวอย่างแบบ two bedroom hybrid นะครับ พื้นที่บนชั้น1นะครับประมาณ 60.5 ตารางเมตร แล้วก็ชั้น 2 น่าจะอีกประมาณ 10 กว่าตารางเมตรนะครับ โดยรวมๆก็เป็นห้องที่มีความน่าสนใจตรงพื้นที่ double volume นะครับ เดี๋ยวพามาดูกัน นะครับตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็จะเป็นโซนของ living room นะครับผมว่าห้องนี้ความโดดเด่นก็คือ living room เนี่ยมันได้พื้นที่ได้ volume ที่ใหญ่มากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยผมก็ใส่โคมไฟแบบว่าเก๋ๆเป็นหนังห้อยไปห้อยมา ด้วยความที่พื้นที่มันใหญ่แหละ เราก็เลยจะใส่โคมไฟอะไรที่มันมีสเกลที่มันค่อนข้างใหญ่ได้นะครับแล้วก็อย่างพวกผนังทีวีอย่างเงี้ยเราก็เล่นกับความ Double Volume ของมันนะครับก็คืออันเนี้ยผมใช้กระเบื้องนะครับมันจะเป็นกระเบื้องไซส์50คูณ150นะครับผมใช้กระเบื้องทั้งหมด 4 แผ่น กระเบื้องนี่มาจากอิตาลีเลยนะ กระเบื้องตัวนี้มันสามารถจะต่อลายนะครับต่อลายเป็น book mat ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ากระเบื้องเนี่ยมันก็มีไซส์จำกัดใช่ไหมด้านบนก็ต้องเติมสแตนเลสสีทองนิดนึงด้านล่างเราก็ใช้เป็นส่วนของตู้ทีวีนะครับก็จะทำให้โซนผนังเนี่ยมันมีความว้าวนะคือเราแต่งห้องตัวอย่างเราก็พยายามทำให้ห้องมันดูแบบว่ามี wow factor นิดนึงนะครับแล้วก็เพื่อให้ผนังที่มันใหญ่เนี่ยมันดูโล่งไปนะเราก็จะใส่แบบโคมไฟกิ่ง2ฝั่งนะครับมีแต่งเป็นลายไม้นะวิ่งรอบเลยนะครับแล้วก็มีตัดคิ้วสีทองนิดหนึ่งพยายามทำให้มุมเนี้ยมันเป็นเหมือนมุม selling point ของห้องนะเพราะว่าผนังนี้มันดูสวยแล้วก็รับกับพวกโคมไฟนะครับฝั่งนี้นะครับห้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นหลืบนะครับเพื่อจะหลบในส่วนของระเบียงนะอย่างตรงเนี้ยมันได้ช่องที่ค่อนข้างใหญ่นะผมก็ทำเป็นตู้โชว์หมดเลยนะครับแล้วในตู้โชว์เนี่ยเราก็จะใส่เป็นกระจกเงาสีชาทองเอาไว้ด้านหลังนะซึ่งมันก็ช่วยทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีไฟซ่อน LED นะครับมันก็ทำให้โชว์ของแล้วมันสวยด้วยนะครับในความเป็นห้องตัวอย่างเนี่ยเราต้องใส่พื้นที่โชว์ของนิดนึงนะครับแล้วก็ยังมีตู้ปิดนะก็ไม่ลืมใส่ฟังก์ชันให้กับลูกค้าเวลาอยู่ให้มันเต็มนะก็คือมีที่เก็บของที่ใช้ความสูงของห้องให้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่เลยนะครับถัดมาจะเป็นส่วนของโซฟานะครับโซฟาเนี่ยขนาดก็กำลังดีนะขนาดตัวนี้ประมาณ1.80 เมตร 2 เมตรนะครับก็เป็นขนาดที่นั่งกันได้สบายๆนั่งดูทีวีนะครับระยะดูทีวีก็เหลือเฟือนะครับแล้วก็เราพยายามเลือกโซฟาเนี่ยที่มันมี shape ที่มันโอบนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวโซฟาเนี่ยเราต้องเดินรอบนะครับอันนี้มันเป็นโซฟาที่มันต้องสวยรอบด้านนะครับก็คือมันจะมีความโค้งนะเราก็เลือกโซฟาที่มันมี detail ความโค้งตรงนี้มา นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่าห้องนี้มันจะมีสี accent ของความเป็นหนังสีแทนเข้ามานะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะอย่างพวกหมอนต่างๆเนี่ยผมก็มีใส่เป็นหนังสีแทนหรือว่าโคมไฟที่ตะกี้พูดไปแล้วนะแล้วก็มี armchair นะครับพอทางอนันดาบอกให้ทำห้องนี้เนี่ย armchair ตัวนี้เป็นสิ่งแรกที่ผมซื้อเลยนะครับก็คือซื้อมาก่อนนะเพราะคิดว่ามันสวยแล้วมันน่าจะเข้ากับธีมของห้องนี้ดี อีกส่วนหนึ่งนะครับโต๊ะกลางก็ทำเป็นวงกลมนะ circulation เวลาเดินไปเดินมามันจะได้รู้สึกกว้างขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ด้วยความที่ระยะดูทีวีมันค่อนข้างเยอะนะตรงด้านหลังของโซฟาเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้โซฟามันมาชิดด้านหลังนะครับเราสามารถจะเว้นที่ไว้นะแล้วตรงนี้ก็ตั้งเป็นโซนทำงานนะอย่างนี้ผมก็ใส่สตูนะครับก็สามารถนั่งทำงานนั่งทำคอมได้แล้วก็หันมานั่งดูทีวีอะไรอย่างนี้ได้นะก็เป็นฟังก์ชันที่พยายามใส่ให้มุมต่างๆของห้องเนี่ยมันมีฟังก์ชันการใช้งานที่มันดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับหรือว่าพวกรูปอย่างเงี้ยรูปก็ใช้รูปที่มันมีสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมมันจะได้เข้ากับความเป็นหนังความเป็นอะไรนะครับไหนๆก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตชั้นบนนะครับชั้นบนเราจะเป็นห้องนอน2นะห้องนอน2เนี่ยก็จะมีการกั้นนะครับแต่ว่าใน detail ของการทำห้องตัวอย่างนะอย่างพวกคานตรงเนี้ยเราก็ใส่เป็นกระจกเงาหรือว่าถ้าเพื่อนๆมองมาทางแอร์อย่างเงี้ยแอร์เนี่ยเราก็ทำกล่องแอร์มันก็ช่วยทำให้ห้องมันดูมีความพรีเมียมขึ้นไม่งั้นมันจะเห็นแอร์ออกมาโดดๆนะอันนี้ก็ใส่กล่องแอร์ไว้ให้นะครับ ถัดมานะครับจากโซน living นะที่บอกว่าเป็น double volume ที่ค่อนข้างใหญ่นะโซนตรงนี้ก็เป็นโซนทานข้าวนะครับจริงๆแล้วโต๊ะทานข้าวเนี่ยวางได้ใหญ่กว่านี้อีกนะแต่เนี้ยในความเป็นห้องโชว์ผมก็อยากให้มันมี space ให้มันมีพื้นที่หายใจมีพื้นที่เดินนะครับลูกค้าเข้ามาจะได้รู้สึกว่ามันกว้างแต่ว่าถ้าคนที่ซื้อแล้วอยากจะให้ฟังก์ชันมันเต็มกว่านี้ เก้าอี้แบบ 6 ที่นั่งได้เลยนะอย่างนี้ผมใช้เก้าอี้แบบโต๊ะแบบ 4 ที่นั่งนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งชิดผนังไปนะครับตัวโต๊ะเนี่ยเราก็ใช้หินอ่อนอาราเบสคาโต้นะครับแล้วก็ทำขาเป็นตัว T แล้วก็ดันชิดผนังเข้าไปนะครับมันจะได้รู้สึกว่ามันเก็บพื้นที่ก็คือฝั่งนี้มันไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วเราก็ดันชิดไปเลยนะครับเพื่อจะเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วโต๊ะกินข้าวเนี่ยขาเหล็กตัว T เนี่ยมันก็ได้ความสวยด้วยแล้วก็ไม่เกะกะกับคนกินข้าวตรงนี้นะครับอย่างเก้าอี้เนี่ยเราก็เลือกให้มันมีความแบบว่ามีหนังสีเทาหน่อยมีผ้ามีสีดำมีสีทองอะไรเงี้ยก็ธีมมันก็จะคุมธีม material สีกันประมาณนี้นะครับเข้ามานะครับจากประตูทางเข้านะอันนี้ทางอนันดาเขาก็จัดสรรมาให้หมดแล้วนะมี built-in ตู้มาให้นะครับมีตู้รองเท้ามาให้นะแต่ว่าทางฝั่งนี้จริงๆถ้าคนอยู่อาศัยเองแล้วอยากจะเพิ่มตู้เพิ่ม built-in อะไรก็สามารถทำได้นะมีที่เก็บของเข้ามาได้อีกเยอะอันนี้จะอยู่ที่ requirement ของลูกค้าและว่าอยากได้แบบไหน นะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของครัวนะครับส่วนของครัวมีบานปิดให้นะครับก็คือครัวตรงนี้มันจะเป็นครัวปิดได้นะเวลาทำอาหารก็กลิ่นไม่ออกมา ครัวเป็นครัวสองฝั่งนะครับพื้นที่ครัวถือว่าเยอะนะทำครัวแบบจริงจัง hood ได้4หัวตู้เย็นเนี่ยได้เกือบได้ side by side อะไรเงี้ยคือพื้นที่ครัวห้องนี้ก็ดีแล้วก็ห้องครัวก็อยู่ติดหน้าต่างนะครับทำครัวแล้วให้กลิ่นมันออกไปข้างนอกประมาณนี้นะ living room กับ dining room แล้วก็ครัวนะผมว่าเป็นห้องที่มันมีเสน่ห์ในพื้นที่ volume ตรงนี้แหละผมว่ามันได้ space ดีอ่ะมันเข้ามามันเหมือนอยู่บ้านดีถัดเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน master bedroom ที่อยู่ชั้น1กันว่าเป็นยังไง สำหรับห้องนอน Master Bedroom นะครับก็ต้องบอกว่าความพิเศษของ Master Bedroom ห้องนี้มันก็คือความโปร่งโล่งแล้วก็ความใหญ่นะเราได้ Master Bedroom ที่พื้นที่แบบว่าใหญ่ทั้ง on ground และใหญ่ทั้ง in terms of volume ด้วยนะห้องนี้ได้เพดานสูงนะครับเป็นแบบ 4.4 เมตรนะครับตามความสูงของโครงห้องเลยนะครับดังนั้นเวลาเรามานอนเรารู้สึกได้ถึงความแบบว่าความโปร่งความโล่งความสบายนะครับตัวเตียงที่วางเนี่ยก็วางเตียง 6 ฟุตนะอันนี้วางเตียง 6 ฟุตได้ห้องนี้ 6 ฟุตแล้วทางเดินรอบๆยังโล่งๆเลยนะครับในมุมของการตกแต่งนะครับด้วยความที่เพดานมันสูงเกือบ4 เมตรใช่ไหมเราก็ต้องทำหัวเตียงนะอันนี้เราทำหัวเตียงให้มัน oversize นิดหนึ่งนะครับ oversize ก็คือมันมีความสูงหัวเตียงนี่สูง 2 เมตรนะครับก็เป็นชิ้นผ้าบุ 2 เมตรเนี่ยมายึดกับผนังเข้าไปนะผมว่ามันทำให้สเกลของห้องเนี่ยมันดูไม่ห่างกันเกินไปก็คือถ้าเราใช้เตียงเล็กแล้วเพดานมันสูงไปมันก็จะรู้สึกว่ามันมีพื้นที่โล่งเยอะแต่ถ้าเราใช้เตียงสูงขึ้นมาด้วยเนี่ยมันจะรับกับผนังตัวนี้นะครับแล้วก็ในความที่ผนังหัวเตียงเนี่ยมันเป็นผนังที่ใหญ่นะเราก็อยากจะตกแต่งให้มันมีทั้งแบบมีกรอบไม้วิ่งขึ้นไปนะครับด้านบนเราก็ติดเป็นกระจกเงาทองนะให้มันสะท้อนกับแสงข้างนอกมันจะได้รู้สึกว่ามันโปร่งมันโล่งจริงๆแล้วก็ในความเป็นห้องนอนนะเราก็จะใส่ไฟหัวเตียงไว้ให้นะไฟหัวเตียงก็มี2ฝั่งเลยเป็นไฟกิ่งนะเพราะว่าพื้นที่โต๊ะข้างเตียงเนี่ยเราทำให้มันใช้งานได้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็น detail นะโต๊ะข้างเตียงเนี่ยจะเป็นแบบแขวนขึ้นมานะครับแขวนขึ้นมาด้านล่างมันจะโล่งนะแล้วก็มีลิ้นชัก นะครับ ตัวโต๊ะข้างเตียงเนี่ยก็ทำให้ไซส์มันใหญ่หน่อยให้มันเต็มพื้นที่อ่ะนะไหนๆทำเป็น built-in แล้วเพราะว่าเตียงเรา king size แล้วอันนี้เราก็เป็นหัวเตียงแบบ built-in เข้าไปนะครับก็เพื่อให้มันเก็บของได้ก็รู้สึกว่าโล่งแล้วก็มีการซ่อนไฟด้านล่างด้วย นะครับถัดมานะก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าห้องนี้จริงๆเขาให้มาแค่ไซส์ตู้เสื้อผ้าที่เขาให้เนี่ยเขาให้มาความสูงแค่นี้ผมก็เลยคุยกับทีมว่าอ่ะถ้างั้นเราเพิ่มความสูงตู้เสื้อผ้าแล้วกันเก็บไว้ด้านบนด้วยเผื่อเก็บกระเป๋าเดินทางนะครับหรือด้านบนเนี่ยก็เก็บของที่นานๆเราใช้ทีนะครับคือเราจ่ายเงินไปเพื่อความสูงแล้วเราก็ใช้พื้นที่มันเต็มความสูงนะครับแล้วก็หน้าบานตู้เสื้อผ้านะผมก็ใช้ดีไซน์เดียวกับหัวเตียงตะกี้ก็คือมีกรอบไม้มีลายวอลเปเปอร์แล้วก็มีกระจกเงาทองตรงนี้นะครับก็พยายามทำให้ ห้องมันดู relax ดู cozy นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือตัวกระจกนะ กระจกห้องนี้คือ กระจกที่แบบว่า จัดเต็มมากเลยนะครับเนี่ยจัดเต็มมากเลย คือได้กระจกแบบเต็มขึ้นไปถึงฝ้าเลยนะครับ แล้วก็มองวิวโล่งๆนะ ห้องไฮบริดเนี่ยมันจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นสูงนะ ชั้นประมาณ 31 30 กว่าขึ้นมา มันถึงจะเป็นห้องไฮบริด ดังนั้นวิวเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เวลาเรามองวิวออกไปจากห้องนอนจากอะไรเนี่ย มันห้องเราไม่ได้สวยแค่ว่าในความ volume ของมันหรือการตกแต่ง แต่ว่าวิว มันได้ความสวยด้วยนะครับ ถัดมานะ อันนี้มี detail อีกนิดนึงนะ คือแบบมีใส่แบบหินอ่อน นะครับ สีเทามาตัด เหมือนมาจบผนังเนี้ยให้มันดูเต็มนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แบรนด์ IDEO นะ ก็มีสุขภัณฑ์อ่างล้างมือ shower แล้วก็มีบานเลื่อนปิดให้นะครับ ก็เป็นมาตรฐาน standard นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่งนะครับเดินตามมาเลย เพราะว่าจะได้เห็นว่า วิธีการเดินมันเป็นยังไงนะครับ อีกห้องนอนหนึ่งก็จะอยู่ที่ชั้น2นะ ที่ตะกี้เราชี้ให้นะครับ ซึ่งมันจะมีในส่วนของบันไดนะครับ บันไดเนี่ย เราก็มีการปรับปรุงนะ ก็คือมีการใส่ จริงๆบันไดมันเป็นแค่โครงเหล็กนะครับ แต่ว่าเรามีการใส่ไม้นะครับเข้าไปนะ เพื่อสัมผัสที่มันดีขึ้นด้วย แล้วเวลาจับมันจะมั่นขึ้น แล้วก็มันดูสวยดูพรีเมียมขึ้น โอเค เดี๋ยวตากล้องตามผมขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปดูห้องนอนข้างบนกัน สำหรับชั้น2นะครับที่เป็นห้องนอนนะ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ อย่างตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราให้เป็น4บานเลยนะ มันจะได้มีที่เก็บของมี ที่แต่งตัวอะไรได้นะครับ ก็เรามีการติดกระจกเงาทับเข้าไปนะ ตู้นี่มันเป็นตู้ของโครงการใช่ไหมแล้วเราก็ติดกระจกเงาทับเข้าไป ตะกี้ที่ผมเพิ่งเดินผ่านมานะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยมันเป็นแค่ราวระเบียงกั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็อัปเกรดนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้การอยู่อาศัยชั้น2เนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นก็คือมีการอัปเกรดเป็นชุดอลูมิเนียมใส่กระจกนะกั้นข้างบนให้นะครับ มันก็จะดูเต็มนะครับ ได้ความเงียบได้ความเป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของโซนนอนละโซนนอนเนี่ยเป็นห้องนอนข้างบนที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะ สังเกตความกว้างของมันนะครับ เตียงเนี่ยเราใส่เตียง 6 ฟุตไว้นะครับ เป็น king size นะ นอนได้สบายๆเลยอยู่เป็น couple อยู่เป็นอะไรได้เลยนะครับ หัวเตียงเราก็ตกแต่งนะด้วยลายไม้ นะครับวุ้นเส้นทองแล้วก็เอาหินอ่อนไว้วาลคัสมาตกแต่งเข้าไป ก็พยายามทำให้มันดูแบบสบายตาดูเรียบๆนะครับดู classy แต่ว่ามี detail ของวัสดุมี detail ของพวกโคมไฟอะไรเงี้ยมันก็จะดูสวยขึ้นนะครับถัดมานะขนาดเตียง6ฟุตแล้วเนี่ยมันยังมีพื้นที่ตรงนี้อีกค่อนข้างเยอะนะเจ้าของห้องก็สามารถจะจัดเป็นโซนทำงานหรืออันนี้ก็จัดเป็นโซนเหมือนมุมนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือได้นะครับแล้วก็เรารู้ว่าตรงนี้มันอยู่ติดกับกระจกหน้าต่างนะครับเราก็ใส่ในส่วนของกระจกเงาทองไว้นิดนึงนะครับมันจะได้ท้อนแล้วก็ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นใส่มิติให้กับห้องด้วยก็จัดว่ามันเป็นห้องนอน2ที่เป็นน้องๆ Master Bedroom เลยนะเพราะวางเตียง6ฟุตได้มีพื้นที่วาง armchair อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่งออกมาก็เรียบๆโทนสบายตาโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างล่างครับ ครับนั่นก็คือทั้งหมดของห้องแบบ two bedroom hybrid ที่ IDEO พระราม 9 อโศกนะครับก็ผมว่าห้องนี้ lesson learn นะที่เวลาทำออกแบบเสร็จแล้วผมได้เอามาใช้นะก็คืออย่างพวก accent นะจะเห็นได้ว่าสีหนังสีแทนเนี่ยมันเป็นสีที่ผมใช้ในห้องนี้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ผมว่าใช้แล้วมันดูดีดูเท่ดีนะครับก็เป็นอันนึงที่เหมือนคอนเซปต์การตกแต่งมันมาอยากใช้สีแทนแล้วก็เอาอย่างอื่นมารวมรอบๆกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างโครงห้องเนี่ยผมว่าสวยนะครับที่บอกว่าสวยเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ที่เป็น double volume เนี่ยมันเยอะนะตั้งแต่โซน living ที่เรายืนอยู่ตรงนี้หรือว่าในส่วนของห้องนอน master เนี่ยใหญ่มากนะครับผมว่าเข้ามาแล้วมันประทับใจดีนะครับแล้วก็พวกผนังที่เราจะเอามาทำในส่วนของเพดานสูงเนี่ยเราก็จะได้แบบมีผนังว้าวๆหลายผนังเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่าเป็น lesson learn นะพวก detail การเก็บอย่างเช่นราวบันไดนะที่เรามีไม้มาเก็บให้นะครับหรือว่าพวกตู้แอร์อะไรเงี้ยที่เราทำตู้ไม้มาบังแอร์นะครับหรือว่าคานที่เราเอากระจกมาบังคานอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น detail เล็กๆน้อยๆเอามารวมกันมันทำให้ห้องตัวอย่างมันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะถ้าใครสนใจนะครับห้องอยากได้ห้อง two bedroom ใหญ่ๆที่มันให้ feel เหมือนบ้านลองมาแวะดูได้ที่ IDEO พระราม 9 อโศกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยละกันนะครับก็พยายามจะอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกอาทิตย์นะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับไปก่อน สวัสดีครับ